ข้อต่อไปจะเป็นข้อที่สี่นะครับ การแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้ โดยขั้นแรกนะครับ ในการให้เหตุผลเราก็จะลาก MD MD ก่อน ส่วนของเส้นตรง MD ครับ ส่วนของเส้นตรง ND โอเคครับ จากนั้นนะครับ เราจะมาพิจารณาสามเหลี่ยม สองรูปกันนะครับ ก็คือ BMD กับสามเหลี่ยมรูป BND นะครับ โอเคครับ ในการพิจารณาสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับเราก็จะมาพิจารณาด้าน MN นะครับ ความยาวของ MN เนี่ยกับความยาวของ BN เนี่ย มันเท่าไหร่ครับ มันเท่ากันถูกไหมครับ เพราะว่าตอนเราสร้างกับวงเวียนเนี่ย เราจะใช้ความยาวรัศมีเท่ากันนะครับ โดยเราใช้ปลายแหลมที่จุด B นะครับ จากนั้นเราก็ลากครับทำให้เกิด จุดตัดที่จุด M และจุดตัดที่จุด N นะครับ ดังนั้นแล้วสองรูปนี้ก็คือ ใช้ ความยาวรัศมี เท่ากันนะครับ จากนั้น MD เนี่ยจะเท่ากับ ND เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าพอเรากางวงเวียนไว้ที่จุด M เนี่ยให้ปลายแหลมอยู่จุด M เนี่ยแล้วเราลากจะเกิด อ่า ส่วนโค้งนะครับ ส่วนโค้งของวงเวียนเนี่ย จากนั้นพอเราใช้ปลายแหลมที่จุด N เนี่ยแล้วใช้ความยาวรัศมีเท่าเดิมเนี่ยเราก็จะเกิดส่วนโค้งอีกคันใช่ไหมครับ จะเกิดจุดตัดจุดที่จุด D นะครับ ดังนั้นแล้ว MD เนี่ยเท่ากับ ND เพราะว่าเราใช้ ความยาวรัศมี เท่ากันนะครับ ความยาวรัศมีเดียวกันนะครับ ในสามเหลี่ยมสองรูปนี้ที่เราพิจารณานะครับ เราก็คือ BMD กับ BND นะครับ โดยเรามี BD เนี่ยก็คือ อยู่ในทั้งสามเหลี่ยมสองรูปนะครับ ความยาวด้าน BD เนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากันถูกไหมครับ เพราะว่ามันก็คือเป็นด้านร่วมกัน โอเค BD เท่ากับ BD เพราะว่า เป็นด้านร่วม ในจากที่เราพิจารณาไปสามข้อเนี่ยครับ เราสามารถสรุปได้ว่าสามเหลี่ยม BMD กับสามเหลี่ยม BND เนี่ยจะมีความเท่ากันทุกประการนะครับ โดยมีความสัมพันธ์แบบอะไรครับ ก็จะมีความยาวรัศมีเท่ากัน ความยาวรัศมีเท่ากัน แล้วก็เป็นด้านร่วม นั่นก็คือมีความยาวเท่ากันถูกไหมครับ ดังนั้นแล้วสองรูปนี้ จะมีความสัมพันธ์แบบ ด้านด้านด้าน โอเคครับ ด้านด้านด้าน ครับ พอเรารู้ว่าสองรูปนี้มีความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้านนะครับ เราก็จะรู้ว่าไอสองรูปนี้เนี่ยไอมุม ABD เนี่ยกับมุม CBD เนี่ย มันก็คืออะไรครับ ไอสองมุมเนี้ย มันก็มีขนาดความยาวเท่ากันถูกไหมครับ ขนาดของมุมเท่ากันถูกครับถูกไหมครับ โอเคขนาดของมุมก็ทำให้มุม ABD กับมุม CBD เนี่ยมีขนาดมุมเท่ากันนะครับเพราะว่าเป็นมุมคู่ที่สมในกันครับ มุมคู่ที่สมในกันที่อยู่เป็นสาม ของสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการนะครับจะมีขนาดเท่ากันครับดังนั้นพอเรารู้ว่ามุมมันมีขนาดเท่ากันใช่ไหมครับดังนั้นเราก็รู้แล้วว่าไอ้เส้นตรง BD เนี่ยก็คือแบ่งครึ่งทั้งสองมุมนะครับทำให้ทำให้มุมสองมุมนี้มีขนาดเท่ากันนะครับเพราะว่า มุมคู่ที่ สม ในกัน มุมคู่ที่สมในกันของสามเหลี่ยม ที่เท่ากัน ทุกประการนะครับ มีขนาด เท่ากันดังนั้นแล้วเราจะสรุปได้ว่า BD เนี่ยเส้นตรง DB เนี่ย เป็นตรง B D แบ่งครึ่ง มุม ABC ครับ A B C ครับ